สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะ ก็จะเจอกับแพ็กเกจดีๆ
ใช่
ความคุ้มครองดีๆ และก็เบี้ยดีๆด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งวันนี้นะคะเราสองคนมาแนะนำในส่วนของประกันอัคคีภัยเบี้ยเริ่มต้น
ค่ะ
สี่ร้อย
สี่ร้อยบาท
บาทเท่านั้นเองค่ะต้องบอกว่าวันนี้เรามานำเสนอประกันอัคคีภัยแผนไมโครของบริษัท
ค่ะ ค่ะ คุ้มภัยโตเกียว
คุ้มภัยโตเกียวมารีนค่ะ
ค่ะ พี่แนน ที่บอกว่าเบี้ย สี่ร้อย บาทตัวเนี้ยค่ะ พี่แนนมีความคุ้มครองอะไรบ้างคะ
ค่ะ ต้องบอกงี้ค่ะพี่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเบี้ยประกันภัย สี่ร้อยบาทของแผนไมโครตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ความคุ้มครองหลักเขาคือไฟไหม้
ค่ะ
ฟ้าผ่าแล้วก็ภัยระเบิดค่ะอืมอันนี้คือความคุ้มครองหลักเลยนะคะแต่นอกจากนั้นเขายังมีภัยเพิ่มเติมที่คุ้มครองเพิ่มเติมให้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นภัยจากลูกเห็บค่ะลมพายุ
อืม อันนี้คือ ค่ะ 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 ค่ะ
หรือแม้กระทั่งน้ำท่วมแล้วก็แผ่นดินไหวอันเนี้ยเขาก็คุ้มครองให้แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าในส่วนของภัยเพิ่มเติมเนี่ยเขาคุ้มครองในวงเงินไม่เกิน
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
ซึ่งหมายความว่าภัยที่พูดมาตรงนี้นะคะจะรวมกันแล้วไม่เกิน
ใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าพิวซื้อแผนนี้ค่ะพี่แนน
อืม
เราบ้านพิวเนี่ยเกิดไฟไหม้
อืม
เราไฟไหม้ทั้งหลังเลยค่ะแล้วพิวจะต้องไปเช่าที่พักอาศัยชั่วคราวตรงเนี้ยค่ะพี่แนนคุ้มครองไหมคะ
โห อืม คุ้มครองค่ะจะบอกว่าในแพ็กเกจนี้นะคะมีความคุ้มครองที่เรียกว่าค่าเช่าที่พักอาศัยชั่วคราวค่ะเขาจ่ายให้วันละสามร้อยบาทแต่ไม่เกินสามสิบวันนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะพี่แนน
อืม
แล้วที่ตรงเนี้ยค่ะ เบี้ยเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาทใช่ไหมคะ เบี้ย สี่ร้อยบาทตรงนี้มีทุนความคุ้มครองเท่าไหร่คะพี่แนน
อือฮึ เออต้องบอกว่าแพ็กเกจนี้นะคะเขาคุ้มครองเฉพาะสิ่งปลูกสร้างซึ่งสิ่งปลูกสร้างแต่ละแบบเนี่ยก็คุ้มครองวงเงินไม่เท่ากันซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสิ่งปลูกสร้างแต่ละแบบเป็นแบบไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ ซึ่งแบบที่หนึ่งนะคะ คือคอนกรีตนะคะ
คอนกรีตล้วนนะคะอืม
ใช่ มีทุนคุ้ม มีทุนประกันภัยอยู่ที่ สามแสนบาทนะคะ
สามแสนบาทอ่านี่ก็คือสิ่งปลูกสร้างแบบคอนกรีตล้วนก็จะแบบเนี่ยค่ะตามที่เห็นนะคะส่วนสิ่งปลูกสร้างแบบต่อไปนะคะที่เรียกว่าครึ่งตึกครึ่งไม้นะคะอันนี้ทุนประกันภัยจะอยู่ที่
ค่ะ ค่ะเป็นแบบนี้เลย ค่ะ ครึ่งครึ่งไม้ ค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะอ่า
แล้วแบบที่สาม อ่ะ อันนี้เป็นแบบที่สองอยู่นะคะ
อ่าใช่อันนี้เป็นแบบที่สองข้างล่างอาจจะเป็นคอนกรีตข้างบนอาจจะเป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม้ถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็จะคุ้มครองอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะแบบที่สามจะเป็นแบบบ้านเรือนไทยอ่าไม้ล้วนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม้ล้วนอ่า ค่ะ
คนสมัยก่อนก็นิยมเนาะเออ
ใช่นิยมค่ะ
ก็อย่างนี้ค่ะบ้านก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะบ้านไม้ล้วนความคุ้มครองก็จะอยู่ที่หนึ่งแสนบาทค่ะอืม
ซึ่ง คุ้มครองอยู่ที่ หนึ่งแสนบาท ค่ะ แล้วก็แบบสุดท้ายนะคะ
สุดท้าย
จะเป็นแบบห้องแถวไม้นะคะเนอะแบบ
ค่ะ เออ เมื่อก่อนอาจจะเห็นบ่อยเนาะห้องแถวไม้แต่เดี๋ยวนี้แบบไม่ค่อยมีแล้วนะคะซึ่งจริงๆจะบอกว่าห้องแถวไม้อย่างที่เห็นนะคะ
ใช่ ต้อง ค่ะ
บริษัทประกันภัยมักจะไม่ค่อยรับประกันในส่วนของประกันอัคคีภัยเนื่องจากว่าความเสี่ยงมันค่อนข้างสูงค่ะเพราะเวลามันไหม้หนึ่งจุดแล้วอ่ะมันจะลามไป
อืม ค่ะ ค่ะ ไปเรื่
ทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไม่รับกันค่ะ แต่แพ็กเกจเนี้ยต้องบอกเลยว่ารับได้ค่ะอืม
อืมซึ่งทุนประกันภัยอยู่ที่
ห้าหมื่นบาทนะคะ
ห้าหมื่น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของสิ่งปลูกสร้างทั้งสี่แบบที่เราพูดมานะคะ มีในส่วนของภัยเพิ่มเติมที่เมื่อกี้แนนบอกค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภัยลูกเห็บแผ่นดินไหว
อืม ค่ะ
ลมพายุ หรือแม้กระทั่งน้ำท่วมค่ะ
ค่ะ
ก็จะคุ้มครองให้ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท อืมคุ้มครองครบ
อืม คุ้มครองครบเลย
ในส่วนของค่าเช่าที่พักอาศัยชั่วคราวก็ให้ทุกแผนค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแต่ว่านอกจากนี้ค่ะพี่แนนอันนี้คือคุ้มครองใช่ไหมคะยังมีแบบที่เราไม่คุ้มครองไหมคะ
ค่ะ ใช่ อันนี้คือคุ้มครอง ใช่ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะพิว มันมีเรื่องของข้อยกเว้นที่จริงๆอ่ะมันก็มีในหน้าตารางกรมธรรม์หรือในหน้าเว็บไซต์ที่เรามีขึ้นรายละเอียดให้นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่อยากบอกตรงนี้ค่ะว่าความข้อยกเว้นหลักๆที่ผู้เอาประกันภัยควรทราบ
ค่ะ
อย่างเช่น ภัยสงครามภัยก่อการร้าย
ค่ะ
การจราจร หรือการนัดหยุดงาน การก่อความวุ่นวาย แบบนี้ค่ะเขาก็จะไม่คุ้มครองในส่วนของแพ็กเกจนี้อืม
ค่ะ อืม ค่ะ นอกจากที่พี่แนนพูดไปนะคะยังมีของเรื่องภัยจากการแผ่รังสีนะคะภัยจากนิวเคลียร์นะคะและการระเบิดของกัมมันตภาพรังสีด้วย
อือฮึ ค่ะ ถูกต้อง นอกเหนือจากนั้นนะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการเผาโดยคำสั่งเจ้าหน้าที่ตามกฎหมาย อันนี้ก็ไม่คุ้มครองเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
และแน่นอนสุดท้าย
สุดท้ายเลย
ในกรณีที่ไม่มีผู้พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นๆนะคะ
อืม
หรือไม่มีผู้ดูแลบ้านเกินกว่า
ค่ะ
หกสิบ วัน
อืม
บริษัทประกันภัยเขาก็ไม่คุ้มครองเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ อืมถูกต้องค่ะแล้วตรงนี้ค่ะพี่แนนแพ็กเกจเนี้ยคุ้มครองแต่สิ่งปลูกสร้าง
อืม ค่ะ ใช่ คุ้มครองแต่สิ่งปลูกสร้างเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอย่าง
อืมไม่รวม
ใช่ไม่รวมทรัพย์สินภายในบ้านนะคะ
ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์
หรือที่เรียกว่าเฟอร์นิเจอร์นั่นแหละค่ะ
ค่ะ ใช่
ไม่รวมนะคะ แต่ว่าถ้า
ถ้าอยากซื้อ
อยากซื้อสนใจที่จะทำ
ค่ะ
อ่า ความคุ้มครองในส่วนของทรัพย์สินภายในบ้านนะคะ สามารถมาติดตาม
ซื้อเพิ่มเติมได้
เอ่อมาซื้อ ซื้อเพิ่มเติมได้ติดตามพวกเราได้นะคะ
ซื้อเพิ่มเติมได้
ใน อี พี ถัดไป พวกเราจะมาพูดถึงเรื่องของแพ็กเกจถัดไปที่มีความคุ้มครองในส่วนของทรัพย์สินนะคะ
แพ็กเกจ ค่ะ
อืม แต่วันนี้ค่ะ เรายังไม่จบเพียงเท่านี้
ค่ะ
ถ้าใครสนใจที่จะทำประกันภัยนะคะ ในส่วนของอัคคีภัยตัวนี้
ค่ะต้อง
เอกสารที่ต้องเตรียมก็คือ
มีหนึ่งสำเนาบัตรประชาชนนะคะสองสำเนาทะเบียนบ้านนะคะแล้วก็ถ่ายรูปบ้านของตัวเองมาด้วยนะคะแล้วสุดท้ายก็คือกรอกข้อมูลให้ครบนะคะบนหน้าเว็บเจ็ดสองสี่นั่นเองค่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ อ่าถ่ายรูปบ้านแนบมาด้วย ถูกต้องค่ะ ใช่ ซื้อบนออนไลน์ได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ็ดสองสี่ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะคะ บนนั้นก็จะมีรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดนะคะ
ใช่
ว่าคุ้มครองเท่าไหร่บ้างนะคะ อืม หรือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สะดวก
ค่ะ
เว็บไซต์นะคะ
ก็
พิวทำไงดี
ทักไลน์มาได้เลยค่ะทักไลน์มาได้เลยค่ะ
ทักไลน์มาได้เลยค่ะอืม อันนี้ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าแพ็กเกจไมโครของคุ้มภัยโตเกียวมารีนตัวนี้นะคะ สามารถซื้อได้ถึง สอง กรมธรรม์
อืม
ต่อบ้านหนึ่งหลังนะคะ
ค่ะแล้วก็รับทุกพื้นที่ด้วยอืม
ใช่รับทุกพื้นที่แล้วก็
รับบ้านทุกแบบ
รับบ้านทุกแบบด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็มานำเสนอแพ็กเกจดีๆนะคะเบี้ยถูกๆ
ค่ะ
จะบอกทิ้งท้ายนิดนึงค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยในส่วนของประกันอัคคีภัยเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้สำคัญอะไร
ค่ะพี่แนน ใช่
แต่ทุกๆปีอะค่ะทุกจริงๆจะบอกว่าทุกปีก็ไม่ได้เนาะทุกวันที่เราเห็นข่าวมีทั้งเรื่องของไฟไหม้และทุกปีในประเทศไทยเราก็มีข่าวน้ำท่วมอยู่เป็นประจำนะคะต้องบอกว่าประกันภัยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะสามารถทักหาพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคน
มันใช่ น้ำท่วม ค่ะ ไกลตัว สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะสนใจแพ็กเกจอื่นๆเพิ่มเติมติดตามพวกเราได้ที่
ค่ะ
อี พี หน้านะคะ
ค่ะ
ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย